ขณะนี้อยู่ที่สถานตากอากาศบางปู วันนี้ที่ยี่สิบสาม มองไปไกลๆนู้นจะเห็นเป็นเรือบรรทุกสินค้า ที่วิ่งเข้ามา ในประเทศไทย อันนี้บริเวณรอบๆขณะนี้นกไม่ค่อยจะมียังคงยังไม่มาเพราะยังไม่หนาว จะเห็น ในทางด้านทิศตะวันตกที่อยู่นี่ ก็ยังเห็นนกจะมีส่วนน้อย จะแพนมาให้ดูด้านทิศตะวันออก ก็มี ส่วนหนึ่งแต่ยังไม่มาก มีมาส่วนหนึ่งยังไม่มาก อันนี้เป็นนก อะไรไม่รู้คอยาวๆ <coughs> เราคงจะไม่มีอะไรมากคือมาสำรวจทางไว้ก่อน ตอนนี้นกยังไม่มีแน่ อันนั้นก็จะเห็นนะลิบๆนู่นเป็นเรือ บรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ ของต่างประเทศกำลังวิ่งจะเข้าปากอ่าว ตรงปากน้ำ สมุทรปราการ นะก็วนมาที่ศาลาสุขใจอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้ อันนี้ศาลาสุขใจนะครับ โอเคครับ